สีแดง
ไอ้ขี้ยาที่ไหนวะเนี่ย หยอกหยอกหยอก
แต่ว่าคนไม่ได้นอนไปไหน รีบไปกับเพชรเหรอรีบไปกับโบก็ได้ เอาไอ้เพชรตามไปทีหลัง นั่นอะไปกับโบอ่ะ
ไปเช็คกล้องก่อนนะไอ้ยเราอย่าเดียวอย่าทิ้งเรา
ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเราก็มี Discord แล้วนะครับ สามารถมาร่วมคุยและร่วมสนุกได้ในช่อง Discord tccraft tv เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จอดแล้วไงไม่เป็นไรหรอกมันก็กล้องมือถือเอาอะไรมากอะ ฮะ เปิดแฟลชทำไมอายเขา ไม่เอาไม่ต้อง เฮ้ยเดี๋ยวเขางานไปก็ชัดเองแหละ
จะเป็นเหมือนตอนเดินตลาด
เออน่ะ เขาจะพูดเปิดคลิปดีไหมวะ สวัสดีผมเต่าอะไรเงี้ย เขาก็พูดเปิดที่ก็อะไรแล้ว live stream ยังเปิดเลยกลัวอะไรแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้าเดี๋ยวไปยิงปืน เออครับ อืม ตัดเข้าสู่งานแม่งเลยแล้วกัน โอ้กล้องโทรศัพท์กากจัด เดี๋ยวไปหาซุ้มปืนกันก่อน ฮะ ต้องรอด้วยเหรอ อ่าเขาไม่รอกันไม่รอเลยแต่เดี๋ยวไปด้วย
เดี๋ยวไปกินเตี๋ยวกัน
อ่าตกลงกันตกลงกัน ไหน ไหนครูไหนครู อ๋อ
ใครถือแบงค์ร้อยมาแล้วก็หย่อนไล่เลยนะครับ
โอเคเสียงที่คุณเคย
ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ ท่านหย่อนได้เลย แล้วก็เลือกช็อปได้ตามใจชอบ
ผมก็ไม่ได้เปิด แหม่หน้าตาเพื่อนทั้งนั้นเลย
กระทงมีไม่ต่ำกว่า สองพัน ใบนะครับ
เราลอยกระทงไหม
ยังไงก็พอ
ต้องลอยดิ
อ่าได้ได้ได้ลอยกระทงไหมวันนี้
เราไม่ลอยเหรอไม่ลอย
ลอย
ลอยตอนเย็นก็ได้
สำหรับนักเรียนจิตอาสาผู้ก็สิจับนาได้อยู่ดอกถ้าสอบตกก็สิให้ผ่านอยู่
อยู่ไหนคอยจัดการให้เรา
เออ
สวัสดีครับ
นักเรียนที่จิตอาสานะครับมาช่วยขายกระทงมาช่วยขนกระทงเนี่ยถ้าสอบไม่ผ่านครูก็จะให้ผ่านนะครับ
ฟรีใช่ไหมครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
มาเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาครับสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอ ครับผมครับผม
ผู้ใดมักจกมักร่วงนะครับมา
ผู้ใดมักจกมักล่วงไปทั้งบุญเด้อครับ
ก็
แม่กันว่าพอใจกลับไปบ้านไปจกต่อครับ
หาหาเล็กๆหน่อย หาเล็กๆหน่อย
ปลาตอน
ไม่มีมือถือ
ครับจกอยู่วัดแล้วกลับไปบ้านก็ไปจกอยู่บ้านอีก
อ่าได้ครับได้ได้ได้
หาเล็กๆพี่หน่อย เพชรเพชรหาเล็กๆพี่หน่อย
ไม่เป็นไรเลยล่ะ
ถือมือเดียวได้
เอาไปจกไปล้วงได้ไหม
อ่าซื้อกระทงแล้วก็ไปจกนะครับ
เอาไปจกไปล้วงนะเอาไป
นะไปจกไปล้วงไปรูปรูปคำคำ
อ่า
ไม่ได้ละนี่ละเทไม่ได้เลย
ใครไม่ลอยกระทงวันนี้
อะไร
เร็วๆไปซื้อตั๋วทางนู้นไปซื้อตั๋วทางนู้น
ถือว่า
หยิบเอง
ท่าน
อ่า
ยกน้องกับยกพี่มันต่างกัน
มาผิดงานนะครับงานวันนี้เป็นงานวันลอยกระทง
ไปทำไม
ไม่เป็นรอยเหรอ
ครับเชิญครับเชิญครับจับมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟน ควงแขนกิ๊ก
แอร์
ซื้อให้ตัวเองหนึ่งเมียหนึ่งกิ๊กอีกสองนะครับ
เร็ว
เกียร์
เร็วไปแล้วนะเร็ว
ใครอยากให้เยอะมากก็
อ้าวเติมเติมประทันเรากระทงไปเนี่ย
นะครับเปิดพัดลมเบอร์หกใครเคยเปิด
กระทงเรามีอยู่ไม่ต่ำกว่า สองพัน ใบนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอ
อภิชาติเคยเปิดไหม
รอแป๊บนึงรอสอง
นะครับ
พัดลมเบอร์หกเคยเปิดป่ะ
ตัวแป๊บนึง
หนึ่งท่านต่อหนึ่งใบหนึ่งท่านต่อสองใบสามใบซื้อได้เลยนะครับนี่สวยๆกำลังมาเลยครับ
เดี๋ยวรอมาสองตัวแป๊บนึง
ต้องเอาไปสักสองตัวนะครับเปิดเบอร์สามสองตัวบวกกันได้เบอร์หกพอดี
เอ้ ย ต่ำทำไมก็ดีอยู่แล้ว
สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับผลงานฝีมือของลูกนักเรียน
เอ้ยฝีมือนะฝีมือฝีมือเนาะเอ้ยฉีด
เร่เข้ามาครับเร่เข้ามาครับ
เออเลยมาเลยว่า
รวมได้จบได้นะโอเค
เลยมาเลย นั่นนี่แหละงานบ้านนาทุกคน นี่แหละครับงานบ้านนาน้องๆ
เดี๋ยวที่กูไม่มาช่วยปะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
<laughs> มาช่วยพี่แย่แล้ว
คุณคนสวยไปดูเลยจ้า
ไปเลย
ฝั่งทางโน้นนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วตั๋วละสิบบาทบัตรละสิบบาทนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใครทำไม่รู้อันนี้แต่หยิบได้ก็หยิบเลย
จบได้ทุกอย่างรวมได้ทุกอย่าง นะครับ
เดี๋ยวป้ายต่อไปเราหลังจากลอยกระทงเสร็จก็ซุ้มยิงปืน เธอให้หน่อยนิดนึงจัดกล้องนิดนึง
เรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยหมู่สี่น้ำลาด ท่านผู้ช่วยสมบัติบัวจตุรัส ผู้ช่วยผู้ช่วยมีแขกจะขอพบครับทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้มานี่ มัวเดินเช่ออยู่นั่น
นี่แหละวะนั้นวัดบ้านผม
ถ้าอยากดูคนตีกันให้เข้าข้างในหน้าเมนเลยนะจ๊ะ สนามมวยอยู่ตรงนั้น
โอ้เสียง
ตรงนี้ไม่มีใครตีกันจ้ะตีกันไม่ได้ตรงนี้ตีไม่ได้
เสียงลำโพงดังจัดเลย
ตรงนี้ห้ามตีกันถ้าใครอยากดูคนตีกัน โอ้โห อันเก่ามันเกี่ยวหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปลอยอยู่หลังวัด
อันเก่ามันเกี่ยวหมดแล้วได้หมองใจนะครับได้หมองใจ
อะไร อ่า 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 ว่า
เรือเพชรสองปทุมชัยกับเพชรบุรี
<laughs> สุดยอดไปเลย โดนเรียกตัวมั้ง
โรงเรียนนางพญาวิทยากับเงาปีศาจจุ๊บไปตุน เดชฤทธิ์ลูกคลองกลางกับเจริญทองสองปทุมชัยแสนดีบุญลือไหลยอมกับเพชรชนผู้พันร่วง
อ่า สุดยอดไปเลย
ไม้คนลูกคลองกลางกับเพชรสะพาน
โหคนเยอะเนี่ย
ได้นับน็อกแถมให้คู่ของ
ไม่ต้อง
ชัยอต่อนรงกับมัจจุราชของหลังชัย
อะไรนะ มี
แล้วก็ดู
มีตลอด
สอเลยวัดกับเพชรนำชัยเดชเพชรอ้อยดึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน อีกสิบนาทีครับ
เออเขาถ่ายไม่ได้เขาถ่ายวิดีโออยู่
แต่ขอในเวทีตรงนี้ในนาทีนี้วินาทีนี้ ท่านที่เข้ามาอยู่ในเวทีขอความกรุณาสวม หน้ากากอนามัยไม่ใช่หมวกกันขอสวมหมวก
นะวันนี้เปลี่ยนคอนเทนต์สักนิดนึง
ขอให้สวม
จากเกม Space Flight Simulator มาลอยกระทงสักหน่อยแล้วกัน
ยายอาจจะมีข้อยกเว้นบ้างครับบางโอกาสหายใจไม่ทันก็ออก
ประเพณีไทย นะ
พ่อชอบใช้เสียงด้วย
คนเยอะใช้ได้เลย
ชอบใช้อื่นนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ครับจาก
อ่า โอเคเดี๋ยวมาจุด ธูปเทียนกันก่อน เฮ้ยขอขอทางหน่อยขอทางหน่อย คือ
ถ่ายให้ไหมต่อให้เขาถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรเขาถ่ายได้ เอาให้ไหม้ไปเลย
เอาดิ
เอาให้ไหม้ไปเลย ไฟเออร์ คือ
เฮ้ยขอเทียน
เรียบร้อยแล้วได้แล้วจ้ะจุดเองไม่ได้จุดเทียนเหรอฮะ
นี่ข้างล่างเขียนอยู่ข้างล่าง
โอเค
เอาดับ
เอา ใจเย็นดิ โอเค อุ้ย
ฮะ ไม่หมดเว้ยกูจะกินอย่างเดียว
ถ่ายรูปหน่อยถ่าย อ้าวใครดับไปแล้วนะ ดิวดับไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปเตรียมลงกัน
พี่โบหักเลย
โอ้โห
โอ้ดูดิมันไหม้ไงนี่แล้ว
เออมันไหม้
โอ้โห
ของเองมันอันเล็กอ่ะ เออใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของเองมันไหม้จนหักเลย สุดยอดไปเลย
โคตรสุดอ่ะ เอาไปตรงอื่นเอาไปตรงอื่น
ไปไปไป
เอาเทียนไป
ลงไปยังลงไปยังเดี๋ยวพื้นที่กล้องเต็ม เร็วถ่ายได้แค่ห้ากิก โอ้คน
ต่อตัวนี้สิคุณ เอารับรับแล้ว
อ่า ผงเทียนจะใส่แขน
เอ็งปิดไว้ก่อนก็ได้
ไอ้ผงทูบ ไม่ถ่ายตอนอันนี้ได้ ถ้าเขาลงไม่ได้เขาให้เพื่อนเอาลงให้ก็ได้เดินไปเลยเดินไปเลย เฮ้ยนะ เพชรเพชรใจเย็นเพชร
พร้อมกันไหมต่อแถว
มามาพวกเรา เอ้ยคิมคิมคิมสลับที่กัน สลับที่กันสลับที่กัน
ไปดิ
อ่านะ
อยู่ตรงกลาง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยทุกคนยืนมายืนมา
แล้วก็โยนลงใช่ไหม
เออ อ่าพร้อมนะ อ่า
ทีละคนไหม
ลงไปพร้อมกันเลย ไปเลย Goodbye my friend
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต่อพี่ต่อจะสู้
เอ้ยชนกันเหรอจะชนกันเหรอฮะฮะฮะเอาไงเอาไง
จะสู้เหรอ
โอเคไปแล้วของกลุ่มเรา
นู่นเต่ามึงอยู่นู่นน่ะ
นั่นไม่ของเขา เฮ้ยเดี๋ยว เต่า โอเค นึกว่าอะไร โอเคงั้นก็ ไปสู่ศูนย์ยิงปืนกันเลยไป
ตังค์ฝากไว้
โดนเปล่าวะ
ตังค์ที่ฝากไว้ให้พี่เลยเนาะ
ก็ได้บุญหลาย ๆ ตัว
ฮะ
ซื้ออะไรกันเนี่ย ซื้อใคร ซื้อใคร ให้ตัวเอง โอเค เนี่ย ซื้ออะไร ของไร้สาระนะ ไปไปที่อื่น ซื้อ กี่บาทวะ
ต่อซื้อหมวกให้คนละใบเลยคนที่
กี่บาทอะ
ใบละกี่บาท
เจ็ดเก้าเก้าเงินที่หมดน่ะ เงินเขาหมดดิ
เงินมาเท่าไหร่
มีสองร้อย
สองร้อยอุ้ยเหลือตั้งเยอะ
มันยกไปอะไรเขาไม่ค่อยใส่หมวก
เอาป่ะเพชร ถ้าเกิดเราเราจะได้ใส่
ครับ
ไม่ได้
ก็ไม่ไม่ได้เป็นคนใส่หมวกอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้คนใส่หมวก
เอาใส่เขาเองอะ
ไอ้โบอยู่ไหนอะ ไม่ก็น่าจะไปแล้ววะ
งั้นก็ไปเถอะ เดินไป มองมองตกอะไร
ทำมาเด็ดปะ
ไป ไปเถอะ มาถึงสถานที่เราต้องการแล้ว ผมยังเปิดนั่นเองนะ ได้พบกันใน live stream อ่ะ ก็คนเต็มเลย ทำไรเนี่ย ฮึบปลาว่าวไปแล้วหนึ่งทีนะครับผม ฮึบฮึบ เออได้หนึ่งแต้มโอ้ยไม่มันเลย ปลาว่าวอีกหนึ่งทีนะครับตอนนี้ เอาปลา
ไอ้เบิ้ลทำอะไรเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลทำอะไรเบิ้ล
ปลาเบาไปปลาเบาไป
เบิ้ลทำอะไรเบิ้ล เขาไม่ได้ปางั้นเบิ้ล เขา เฟี้ยงเลย ปาแล้วค่อยๆให้มันลอยไป
เฟี้ยงเลยเฟี้ยงเลย เฟี้ยงแรงๆเลย
กว้างไม่ได้เบิ้ลถ้ากว้าง
เอามันหมดแล้ว
ค่อยๆให้มันลอยไป
เราปืนว่าง
ครับ งานลอยกระทงในปีนี้ที่วัดลายันกับนะครับเรียนเชิญครับ
ในส่วนในตี้เราก็มีคนได้ปืนแล้วหนึ่งคน มาให้หลังได้ปืนก่อนวะ
ครับผม
หาตัวไหนตัวไหนมันมืดมันมืดมองไม่เห็น
ขอบคุณครับ ก่อนอื่น ผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวัดนายังกับครับได้ และอีกอย่างที่ผม
เออแต่หนึ่ง
สีชมพูน้ำหนึ่ง
เหนือบอกว่างานนี้ไม่เกิด ถ้าเป็นระบบไม่ใช่ครับ งานนี้ เกิดได้เพราะว่าคณะกรรมการวัดบอกหลวงพ่อขอให้ลอยไปตามกระทงพรุ่งนี้หวยออกขอให้ถูกหวยทุกทุกท่านนะครับแค่นี้ครับผม
เอ้ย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 
ครับนี่คือเสียงเปียกนะครับขอเสียงปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย มัน ล้มเฉยมันล้มเฉย เพชรซ้ำซ้ำมันล้มเฉย
นะครับ
ลุก
ในลำดับต่อไปนะครับ
เอาวืดวืดวืด
ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ล้วนแต่มีความสำคัญดังที่ท่านสมัยหรือที่คนท่านได้กล่าวนะครับ
เรียบร้อยครับผมแตกสองไปแล้วตอนนี้
ถือว่าทุกท่านมีส่วนร่วม ที่ผมได้เอ่ยไปนั้น ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีงานนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับในลำดับนี้
ฮึบ
นะครับขอ
เอ้ยเอ้ยขยับขยับขยับ
อนุญาตนะครับเรียนเชิญ
เอาโดน last shot เลย
ผู้กองตำรวจอีกท่านหนึ่งนะครับได้กล่าว
โดน last shot ไปแล้วเพชรยอมเหรอ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
ฮึบโอ้โหยิงเมื่อกี้ยิงอากาศชัด เห็นนะ
ไอ้ยิงไงมันหมุนยิงไงมันหมุน
เยอะหมุน แรงปืนมันคนละระดับเลยอะ
เพชรเพชรเพชร เพชรไอเพชรเงาเพชรเงา
อะไรเนี่ย ก็รองเท้าติดโคน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้อยู่ได้อยู่
กินแล้ว
ห้าสิบบาท ดูลิเกก็ห้าสิบบาท
มึงเห็นตัวม่วงข้างล่างไหมมึงเห็นตัวเทาไหมนั่นแหละพี่โบ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เลือก และ เล็ง ฮึบมืดไปแล้วนะครับ
ครับญาติเชิญ
มันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
ท่านกำนันพงษ์
ไม่ไม่เต่า
ใจ
ไม่เต่า
หรือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งตำบลนาจักรและพี่น้องใกล้เคียง
ไม่รู้ไอ้
ใช้เลยใช้เลยตรงนี้เราจอง
นะครับ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกและกล่าวเปิดงานในค่ำนี้นะครับ
อันนั้นของผม
ปืนว่าเมื่อไหร่หยิบมาใช้ให้เราเลย
ขอเรียนเชิญครับ
ตัวนั้นมันจะไม่ใช้
อ่าอ่าเอ็งสองเซียนใช่ไหม จัดเลยจัดเลยโหลดดีร้อย ฮึบ
เรียนท่านเจ้าคุณปฏิภาณธรรมรสนะครับ
เล็ง ปึ๊บหน้าหนึ่งตัวครับผม headshot ไปแล้ว
ท่านพระครูท่าน ปฏิภาณธรรมรส
มันจะกระสุน
แล้วก็ขอเชิญ
ชัก เล็ง
เรียนท่าน
อ้าวเรียบร้อยแป๊กหนึ่งที
ท่าน
มุกยังไม่เก็บมุก
วันนี้ก็ดีใจนะครับที่
แป๊กไปหนึ่งทีนะอึ๊บ
ได้มาร่วมงาน ของตำบลใน
อึ๊บโอ้โหมืดไปแล้ว
ซึ่งปีนี้ก็จัด
ขยอมเหรอ
เหมือนกับทุกปีที่ผ่าน
เอ้ยไฟติดแล้ว
นะครับก็คือ มีมหรสพแล้วก็ มีมวย
เพชรยิงไปสองตัวสามตัวใช่ไหม
แต่ปีนี้ก็จะเปลี่ยนจาก
reload
ปีกายนี้นะครับเป็นหมอลำ
เล็ง
ปีนี้มาเบิ่งลิเก
แป๊กหนึ่งทีนะครับผมแป๊กอีกหนึ่งที
นะครับ พี่น้องบางท่านนะครับเรียกร้องหลาย
โบ
อยากเบิ่งลิเก
โบโบโบ
นะครับ ทางคณะกรรมการก็จัดให้นะครับปีนี้นะครับ
รอปืนว่างเมื่อไหร่ฉกเลย ปืนนั่นแรง
ก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวตำบลนา
เพชรจะหมดแล้ว
อ่าเออ
การและตำบลใกล้เคียงเป็นอย่างสูงนะครับอย่างดีนะครับ
ชักกระสุน reload
เป็นโอกาส
เฮ้ย
ดีนะที่ท้องนะครับโดนๆจังไปมีเธอหนึ่งนะครับ
ฮึบเล็ง
เทศกาลลอยกระทงปีหนึ่งมีครั้งเดียว
พักหนึ่งดอกนะครับผม
ฉะนั้นพี่น้องที่มาเที่ยว
วืดไปอีกหนึ่งที
นะครับขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ
โอ้วืดอีกแล้ว
ผู้เป็นวัยรุ่นเนาะปีนี้บ่มีหมอลำ
ถึง ถึงถึงจะควักเงินเลยเหรอ
นะครับปีนี้บ่มีหมอลำ
เมื่อกี้ลูกแตกด้วย
แม่งมาซื้อที่
แต่ลิเกกับเต้ยเป็นด้วยกันเด้อ
เออ
นะครับลิเกกับเต้ยเป็นด้วยกันนะครับ
กี่ตัวเพชร
ฉะนั้นถ้าลิเกเต้ย
กี่ตัว
เพชรสาม
แต่ยังเห่าคือหมอลำนะครับปาก
สามสี่โบกี่ตัว ไม่ไม่สามสองอ่ะ
ลูก ทุกคนนะครับ
ช่างมัน
หน้าเวทีลิเกบ่คือหน้าเวทีหมอลำนะครับหน้าเวทีลิเก
เอาว่าเรากี่ตัวนะ
พี่น้องเขาก็คิดนะครับ ขนาดเวทีหมอลำที่ออกห้างเนาะเพราะว่าเปิดเวทีให้เต้น
ฮึบ เอ้ยเอ้ย
เปิดเวทีให้เอาไว้รุ่น
เขย่าเขย่าแล้วโดน last shot ไปแล้วตอนนี้
ผู้มักมวนนะครับ ฉะนั้นปีนี้
แรงแรงปืนเขาต่างเลยอะ
ถ้าผู้มักเต้นมักมวนกับข้างๆตู้ จะมารบกวนพี่น้อง
เออเออเขย่าอีกแล้วเขย่าอีกแล้วโดน last ไหม
อยู่ทางหน้า
โดน last อีกแล้วนะครับตอนนี้
คนพี่น้องที่มาอยู่ทางหน้ามันจะเสียสมาธิในการรับฟังนะครับเพราะลิเกนี่เล่นยาว นะครับเล่นยาวไปฮอดมืออื่นเศร้า
เออ เออเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งตัว
ฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับทุกท่านทุกคน
อึ๊บอือตอนนี้ศึกแย่งชิงแล้วแย่งชิง
นะครับ วัยรุ่นกับรักษามารยาทเจ้าของนะครับ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเขย่าไปหนึ่งทีนะเขย่าไปหนึ่งทีแล้ว
ผู้ใดกินเราเออกะยาให้กินย่ำเดียวกินเจ้าของ
เออเออเขย่าเขย่าเอ้ย last shot ไว้ last shot ไว้ตอนนี้
รักษานะครับเกรงใจคนอื่น
อึ๊บเออเขย่าเขย่า
นะครับเกรงใจผู้ที่มาร่วมงาน ทุกคนเสียประมาณนั้นซอยกันนะครับคือหาที่บาท
อึ๊บนัด
ฉะนั้น
เอาไหม
นะครับหาที่บาทในพื้นนี่ก็จะให้
เอาเอาไหนครับ
เสียโอกาสนะครับของผู้ที่มาตั้งใจที่มาเบิ่งลิเกนะครับมาชมลิเก ฉะนั้นก็ขอกราบ
แต่ตอนนี้ปืนมันน้อยนะต้องเข้าใจ
ขอบคุณนะครับพี่น้องในการทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ ขอนะครับขอวัยรุ่นนะครับจะเสยให้มันเสียงานนะครับ
อึ๊บมาอีกหนึ่งตัว
ถ้าเสียงานผู้ใดถ้าตำรวจจับได้นะครับถ้าตำรวจจับได้ในงานเนี่ย ถือว่าท่านทำความ
ปืนหายไปไหนแล้ว
ค่าลิเกกับพวกแพงกับเป็นมื้อนา กับพี่น้องชาวนายางกลังพี่น้องที่มาจากใกล้จากไกลก็ดีครับที่เดินทาง
เร็วๆว่า
มาร่วมบุญกับทางวัดมาชมมหรสพการแสดงคืน
last shot ไปอีกหนึ่งตัวนะน้อง
ร้อยพี่เขายิงมาดีกว่า
นี้ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไปตัวอีกตัว เลยเบิ้ลอย่าแป้งดิอย่าแป้งดิเร็ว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  ใครได้ใครได้ ใครได้ใครได้ตอนนี้ไม่ได้ได้ได้แล้ว เอ้ยเก็บอีกแล้ว เออ โดนพี่ของพี่ เฮ้ยมันโดนพี่ตัวของพี่
การให้อย่างน่าสงสาร
อะไรใช่ไหม
เพชรบอกยัง เอาเนี้ยหมดเลย
เอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี
ยิงเลยยิงเลยครับ
ที่ไม่ขาลอยอ่ะ นี่ขามันยังไง
เดี๋ยวรอเด็กอันนี้ก่อนรอเด็กมายิงก่อน
โอ้ ของใครเนี่ย ไอ้ครับ
วันนี้ครับวันนี้ครับ
โอ้มันกระเด็นหลายรอบพูด
เอาตัวอะไรเปิดอ่ะ
โอ้ย
ไม่ไม่น่า เรามึงได้ปืนแรงนะเพื่อน
ไม่น่าโดน
เพื่อนมึงได้ปืนแรงนะเพื่อน
เขาเยอะโดน
sniper กูหน้าตาเป็นยี่เหรอ
เฮ้ยได้แกคอมเมนต์อยู่หรอกนะ
เฮ้ยสุนทร
พี่เต้าพี่เต้า
เบิ้ลเอาตัวอื่นเบิ้ล ได้ เอาตัวเหลืองอ่ะเห็นไหมตัวเหลืองข้างล่างอ่ะแถวแถวสองจากข้างล่าง
โอ้ แน่นเปี้ยเลย
อ่าเหลืองอ่อยเลยนะ
ตัวไหนตัวไหน
เออเหลืองเหลืองตีนแดง ส้มไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละเรียกเหลือง
ด้านล่างเหรอ งอ
ถ้ายิงก้อนพี่เลนอ่ะ
แล้วมึงไม่เก็บมาตั้งแต่แรกเรา
พี่เปิ้ลปืนผมไม่ถึงอ่ะเขายกไป
เราไม่ได้ปืนแรงนะเพื่อน เพื่อนไม่ได้ปืนแรงนะเพื่อน
รู้แล้ว
ปืนผม ยู เอ็ม พี อ่ะมันเบาอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยพี่เขา
ทำไมคือไม่ยกตะกร้าไปเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เลื่อนตะกร้าได้
เพื่อนมึงได้ปืนแรงนะเพื่อน
เออเขารู้แล้ว
เพื่อนเต่าเพื่อนได้ปืนแรงนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนได้ปืนแรงนะเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ก็โดนอ่ะ
เอาตัวสีอะไรพี่เปิ้ล ไม่รู้ mark หน่อย mark หน่อย
เสียอะไรมาหน่อยมาตอนนั้นหน่อย
เขาบอกว่าตัวตัวสีเหลืองตีนแดง
สีส้มไหม
เหลืองแดงไหนเล่า
ด้านล่างอ่ะ
เออแถวสองอ่ะ ตีนส้มมาเออ
โอ้ย
ไอเต่ามึงอะต้องยิง
เออ
เฮ้ยประสานเขาพลังเลย
ไอ้เต่าซ้ำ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 
รอรอรัด
เร็ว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 
โอ้โหแต่ละคนนี่ยังชอบเลยว่ะ
ฮ่า
ปืนไม่ต่อแรงอ่ะ ผมรอให้น้องเขาเปิดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยิงจนกว่าน้องเขา
ตัวเดียวนะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยพลาด
เราต้องยัดอะไรใช่ไหม
เราขอยิงหน่อย
โดนได้ไงเมื่อกี้โดนสโคป
ต่อตัวเหลืองต่อตัวเหลือง
เฮ้ยเรากี่ตัวแล้วนับดิ
ไม่ถามน้องอะน้องยิงได้กี่ตัวแล้วน้องเราหมดแถบเลย
อุ้ย
โดนสโคปครับผม
ยิงงี้เหรอ
ได้
บ้าไปแล้ว
นี่ดูวิธีการยิงนะดูนะ ดูวิธีการยิงอย่างนี้นะ เฮ้ย
ห้าสิบห้าสิบอ่ะ ความรู้สึกเหมือนเล่นคาเก้าแปดอ่ะสมัยยุคเก้าศูนย์อ่ะ
ใช่
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ
ได้กี่ตัวแล้ววะ
พี่ครับพี่ตั้งแถวใหม่เหรอ
เขายิงไปสามสิบกว่าตัว โอ้เต่าไม่แม่นเลยเต่ามึงเห็นตัวเทาตรงกลางป่ะเพชรเห็นตัวเทาตรงกลางป่ะ
ฮะ
ชั้นบนสุดตัวเทาตรงกลางอ่ะ
อ๋อ
แล้วจะหล่นแล้ว
พี่ต่อพี่ต่อมันมันมันจะหล่น
ไอ้ ไอ้ลุ้นอยู่
โดนล้านนะพี่
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่โอ้
โอ้โห
ไอ้เต่าเต่าโอกาสกูแล้วโอกาสกูแล้วเพื่อน เออ ตัวม่วงตัวม่วงตัวม่วง ตัวม่วงตัวม่วงเพื่อนตัวม่วง ยิง
โอ้โห
ไม่เอาเอาเอาตัวข้างๆตัวม่วงเอาตัวข้างๆตัวม่วง
ตัวไหน
ตัวเหลืองลายดอกตัวเหลืองลายดอก
เอาไว้พี่
แหม
ยูพี
มาเถอะมา เดี๋ยวดู step เดี๋ยวดู step
เฮ้ยนัดเร็วๆต่อ
เฮ้ยน้องเอาไปแล้วว่ะ
อ่ามีคนแถมให้
ยูมพี่ของแท้ว่ะ
กดลงมากอ่ะ
นะครับ
ถามไม่เยอะ
นะครับ นะครับ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
สุดท้ายสุดท้าย
ขึ้นก่อน
แลกบอลข้างให้หน่อย
นัด ใช่นี่เหรอวะทำไมเขาไม่คุ้นมือวะ โอ้ว่าเนี่ย ถ่ายไปนะถ่ายไปนะ
ต่อแลกกัน แลกกันแลกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ชักปืนไม่ให้
พี่ครับ
อ่า
ใจเย็นนะครับพี่อย่าเพิ่ง
แลกกันแลกกัน
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมีพลาดนะ
ไม่พลาดแล้ว
เล็งอย่างดิบดี
ระดับผมมันไม่พลาด
เฮ้ย
แลกกันแลกกัน
พลาด
แลกกัน
เก็บ
อ่ะ
นาน
เต่าป้อมมันลงเต่าไอ้ต้องแงนขึ้น
ใช่เป้ามันลงต่ำ
เฮ้ย โอ้โหพี่
โอ้โห ใช้ไม่ได้แล้วนะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้มาก
เดี๋ยวจะรอร้านพี่เขายังน่าสงสาร
ทำไมวะ
ตัวปรับเซียนป่ะตัวปรับเซียน
ตังค์พี่หมดเมื่อไหร่ ตอนนี้เหลือตังค์ไม่มากไม่น้อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแมวเต่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตัวปรับเซียน
สามตัวเองห้าตัวถึงไปแลกตุ๊กตากระโปรงกระโปรง อ๋อแปดตัว
พอแล้วพอยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอ้ย ตังมาแล้วตังมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม หมดแล้วหมดแล้ว ได้ได้เท่าไหร่อ่ะ
เหลือสี่นัด
ลงเหลือ
เฮ้ยเอาไหนอันนี้
มันข้างมันข้าง
เอาตัวไหน อันนี้ให้พวกเองก่อนอันนี้ให้พวกเองก่อนหลามเออ
มัน ฮะ
เนี่ย
เอาแรกดิเอาแรกดิ
ฉลามอ่ะ
อันนี้มา
มันได้กี่ตัวมันได้กี่ตัว
สามสิบตัว
สิบ
เราได้กี่ตัว
กี่ตัวนะ
สามสิบตัวแรกหนึ่ง
เราได้กี่ตัว
ไม่รู้
เยอะเยอะดูโบโบ เลยโคตรเยอะ
ผมรู้พี่ตังค์หมดแล้วสลับปืนมาให้ผมซะดี
<laughs> มือว่างไหม ถือถือท่องกล้องให้พี่หน่อย เล็งไว้นะ ถือดีๆนะนี่คือโทษฐานของการบังนะ เอ้ย เออ
ๆพี่มือมือผมสั้นใหญ่
ถือไว้นิ่งๆนะ ลืมชักลืมชักปืน หันไปดู โอ้โหแรงปืนโคตรเล่เลย ตัวไหนดูมีแววลุง
พี่ครับคอนข้างนั่น สามสิบครับอันสุดท้ายครับ
เฮ้ยโบ ชาเลนจ์ ยิงแบบโดนสโคป
คำว่าเพื่อนอ่ะมีอยู่ในโลก
เฮ้ย เฮ้ย ล่วงเฉยว่ะได้ว่ะ เยี่ยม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  เออช็อตเด็ดว่ะเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยวันนี้สนุกจริงๆเลยขอบคุณครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว ได้ตัวใช่ไหม
ได้ตัว
ใช่แต่ได้ตัว
ตัวหนึ่งครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบมากๆก็กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อ่าสามารถเข้าลิงก์ Discord ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย